สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะปุ้ยจะพาท่านผู้ชมทำสลัดแล้วก็เมาท์มอยกันค่ะ วันนี้ฝนตกอีกแล้วนะคะ ไปไหนไม่ได้ <laughs> จะมาหั่นทำแต่สลัดมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเชอรี่ มีสีแดงแล้วก็สีเหลือง สลัดที่นี่ก็คือแบบ กินง่ายๆ ใส่น้ำมันมะกอกเกลือแล้วก็น้ำส้มสายชูเท่านั้นเองนะคะมะเขือเทศเชอรี่พออากาศหนาวแล้ว สีแดงเขามีความหวานอยู่ ตอนแรกๆมันออกเปรี้ยวๆหวานๆแต่สีเหลืองนี่จะหวานฉ่ำอืม อร่อยเลยค่ะ ให้เราเข้าไปแล้วแหละมือคำนะคะ ก็เป็นซุปทะเลค่ะ อันนี้ก็ทำแค่สลัดมะเขือเทศนะ ที่น่ากินอย่างนี้โรยเกลือ ถ้าไปกินตามบ้าน <laughs> เพื่อนบ้านต่างๆนะคะ เขาจะนิยมใช้แบบว่า vinagre de vino blanco หรือว่า de manzana นะคะ แล้วก็จะมีแบบคาราเมลด้วยนะคะ แล้วแต่ แบบคาราเมลออกสีดำๆนะคะ มีความเปรี้ยวหวานเหมือนกัน แค่นี้ค่ะ แล้วก็ถ้าเราอยากใส่ปลาเราก็ใส่ปลาลงไปนะคะ เป็นปลาทูน่า เห็นไหมแค่นี้เองค่ะสลัดโคเล่โคเล่ให้เข้ากันนะคะอืมอืมอันนี้แบบทรงกลมเรียบร้อยค่ะ <laughs> วันนี้เป็นการลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ